ไม่เป็น ดอกไม้
อ่า
น้ำพาราไหม
เดี๋ยววันนี้แม่แนนกับพี่นาวาจะพามาชมดอกไม้นะคะ
ผึ้งเต็มเลยลูก
ไม่ออกก่อนเดี๋ยวเพิ่งตกฮะ
ใช่
น้องไม่ทำ นี่เป็นดอกมาการเร็ตนะคะ ทุ่งสวยๆเลยค่ะ
ดอกมาการเร็ตออกดอกสีม่วงสวยๆเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้วค่ะ
สนุกมากไหมคะพี่วา
สนุกมากเลยค่ะ ได้ไปทั้งเชียงคาน
อันนี้ตอนนี้ขากลับใช่ไหมคะ เราแวะทุ่งดอกไม้แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือ แดดมันร้อนเนาะ ถ้าเรามาแต่เช้าๆเนี่ยอากาศเย็นๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะแบบว่าอะไรอ่ะ จะแบบฟินกว่านี้
สวยมาก
นั่นแหละ เสียดายมากมันร้อน
ถ่ายยากเชียวเลย
อันนี้ก็จะเป็นต้นหงอนไก่ค่ะ สีแดงสวยมากเป็นทุ่งแบบ กว้างสวยมากเลยใช่ไหมคะพี่วาที่เราไปดู
รู้จักก่อนแม่อีก
มันกว้างแบบสวยมาก ถ้าใครแบบ
หนูรู้จักหงอนไก่ก็แม่อีก
ถ้าใครไปเที่ยว ที่จังหวัดเลยนะ ขากลับแวะได้นะ